ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น
ก็เจริญพร ท่าน พุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้เนี่ยทางวัดบ้านสบายได้มีการจัดกิจกรรม ทำบุญมหาสังฆทานขึ้น ซึ่ง ทาง คณะ กรรมการประกอบด้วยท่านพ่อกำนันผู้ใหญ่บ้าน และหัวหน้า กรรมการชุมชนทุกหมู่บ้าน ทั้งหมด7หมู่บ้านในชุมชนบ้านสบาย ได้มีการจัดบุญมหาสังฆทานขึ้น ในการจัดบุญมหาสังฆทานคราวครั้งนี้เนี่ยมีพุทธบริษัททั้งหลายทั่ว อำเภอ และก็อำเภออื่นได้มาร่วมกิจกรรมงานทำบุญมหาสังฆทานครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีงาม มีคณะญาติธรรมคณะศรัทธาชาวบ้านต่างๆรวมแล้ว160หมู่บ้าน มีพระสงฆ์สามเณรมาร่วมงานประมาณ160รูป ดังนั้นอาตมาภาพในนาม เจ้าวาดวัดก็ ขอถือโอกาสนี้ อนุโมทนาบุญและขอบคุณท่านผู้ใจบุญใจกุศลที่ได้มาร่วมงานบุญมหาสังฆทานในวันนี้ ส่วนอีกงานหนึ่งที่จะจัดขึ้นใน หลังจากออกพรรษาแล้ว ก็มีการ ทำบุญกฐินเพราะกฐินเนี่ยถือว่าเป็นบุญใหญ่เป็นบุญสำคัญ ของชาวไทยชาวพุทธเราทั้งหลาย ที่ได้เคยจัดเคยทำกันมา ทางวัดบ้านสบายก็ได้มีการจัดงานบุญกฐินคือกำหนดเอา วันที่29เป็นวันรวมวันที่30เป็นวันทอดถวายองค์กฐิน ในการทอดกฐินครั้งนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์ความอุปถัมภ์จาก ท่านดร.สายชล เคหะธรรมพร้อมครอบครัว และก็คณะชุมชนชาวบ้านทั้ง7หมู่บ้านมาร่วมกันจัดเป็นกฐินสามัคคีขึ้นในวันที่ 29-30 ตุลาคมที่จะถึงนี้ หลังจากออกพรรษาแล้ว ท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพในนามเจ้าวาดวัดบ้านสบายก็ขออนุโมทนาขอบบุญขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานวันนี้และก็วันที่จะถึงวันที่ 29-30 ที่ถึงนี้ท้ายที่สุดนี้อาตมาก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลปกป้องรักษาคุ้มครองให้ท่านทั้งหลายมีความสุขกายสุขใจเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณ ตลอดกาลละนานเทอญ
ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น